สวัสดีค่ะ อี พี ที่หนึ่งห้าเก้า ในระยะยาวราคาทองคำจะเท่ากับ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ เป็นการถามตอบนะคะ ถาม เรามาเข้าเรื่องทองคำกันเลยดีกว่าว่า คุณมีเป้าหมายราคาทองคำระยะยาวที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นระดับที่คุณคิดว่าทองคำไปถึงได้แน่ นั่นคือคำถาม เราจะไปถึงตัวนั้นได้อย่างไร เพราะปีนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวแรงมาก และ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ดูเหมือนใกล้กว่าที่เคยเป็นมา แต่มันก็ยังฟังดูไกลอยู่ดี เคนตอบ ใช่เลย แต่จริงๆแล้ว ถ้ามาดูที่ตัวเลข หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ นี้อาจจะยังดูน้อยไปด้วยซ้ำ ถ้าย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์นิดนึง หลังสงครามโลกครั้งที่สอง โลกยอมรับว่าสหรัฐคือประเทศมหาอำนาจ และสหรัฐก็ต้องการให้มีระบบการเงินที่อิง gold standard หรือใช้ทองคำหนุนค่าเงิน สาเหตุก็ชัดเจนเลยนะ เพราะตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ สิบเก้า จนถึงสงครามโลก เราเจอปัญหามากมาย ทั้งการกีดกันทางภาษีศุลกากร เงินเฟ้อ เศรษฐกิจพัวผันหนัก ซึ่งทองคำมีข้อดีคือ ค่ามันคงที่มาก การผลิตทองคำต่อปีก็จะเพิ่มแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของสต็อกที่มีอยู่ มันเลยไม่เปิดโอกาสให้ประเทศต่างๆพิมพ์เงินให้ฟุ่มเฟือย จนเกิดเงินเฟ้อ ระบบนี้อยู่มาได้จนถึงช่วงสงครามเวียดนาม ตอนนั้นสหรัฐต้องใช้เงินมหาศาลเพื่อทำสงคราม ก็เลยตัดสินใจเลิกผูกดอลลาร์กับทอง เพื่อเปิดเครื่องพิมพ์เงินเต็มกำลัง ผลลัพธ์ก็คือราคาทองคำจาก สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ พุ่งไปถึง แปดร้อย ดอลลาร์ ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ภายในไม่ถึง สิบ ปี ราคาขึ้นเกือบ ยี่สิบห้า เท่าเลย แต่ที่จริงนั่นเป็นค่าของดอลลาร์ต่างหากที่หายไป ยี่สิบห้า เท่า แต่พอถึงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ประธานาธิบดีเรแกนเข้ามาแล้วขึ้นดอกเบี้ยไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทองคำไม่มีดอกเบี้ย คนเลยย้ายเงินจากทองคำไปถือดอลลาร์แทน นอกจากนี้เขายังทำข้อตกลง Plaza Accord ร่วมกับเงินหลักของโลกเข้าด้วยกัน ตอกย้ำบทบาทดอลลาร์ให้เป็นสกุลกลางของค่า ให้เป็นสกุลกลางของการค้าทั่วโลก แถมยังเปิดเสรีการค้า ทำให้สหรัฐถูกมองว่าเป็นตลาดที่น่าเชื่อถือ ถ้ามีดอลลาร์แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีทองคำก็ได้ ช่วงนั้นยืนยงยาวนานเลย ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จนถึงปี สองพัน ถ้าราคาทองคำแทบไม่ไปไหน ไม่เป็นเลย พอมาปี สองพันหนึ่ง ก็มี เก้า ต่อ สิบเอ็ด ตามลำดับ ด้วยวิกฤตการเงินโลกแล้วก็โควิด สิบเก้า ทั้งหมดนี้บังคับให้โลกต้องพิมพ์เงินมหาศาล สหรัฐกับประเทศอื่นๆ ก็ลดกำแพงการค้าเพื่อดันเศรษฐกิจ แต่ทั้งหมดนี้กลับทำให้ธนาคารกลางหลายประเทศเริ่มคิดใหม่ เพราะก่อนปี สองพัน พวกเขาขายทองคำออกหมด เพราะมองว่ามีดอลลาร์ก็พอแล้ว แต่พอเกิดเหตุพวกนี้ จีนกับอีกหลายประเทศกลับมาเก็บทองคำแทน ในปี สองพัน กว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการค้าโลกยังใช้ดอลลาร์ แต่วันนี้เหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว และตัวเลขกำลังดิ่งต่ออีก ถ้าไม่ต้องพึ่งดอลลาร์ก็ซื้อทองคำแทนเลย ตอนนี้ทองคำคือสินทรัพย์อันดับสองที่ธนาคารกลางทั่วโลกถือมากที่สุด ถาม ในมุมมองของคุณ ทำไมตอนนี้ราคาทองคำถึงเริ่มพุ่งแรงและจะพุ่งต่อไปได้ยังไง เคนตอบว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่ระบบเศรษฐกิจโลกเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คล้ายกับหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ต่างกันตรงที่สหรัฐวันนี้ไม่ได้อยากทำการค้าเสรีอีกต่อไปแล้ว พวกเขาใส่กำแพงภาษีเพิ่มขึ้น จากแค่ สองเปอร์เซ็นต์ไปใกล้ๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละที่จะทำให้การค้าลดลงหนัก ถ้าไม่ต้องการค้ากับสหรัฐมาก ก็ไม่ต้องถือดอลลาร์เยอะ คนเลยเริ่มขายดอลลาร์ออก สำหรับนักลงทุน สิ่งที่ต้องจับตามองคือดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย ซึ่งเป็นตะกร้าค่าเงินเทียบดอลลาร์ ยิ่ง ดี เอ็กซ์ วาย ร่วง ราคาทองยิ่งขึ้น เพราะมันคือการขายดอลลาร์และเอาเงินไปซื้อทองนั่นเอง ปีนี้ ดี เอ็กซ์ วาย ร่วงไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ โดยทั่วไปอัตราส่วนคือดอลลาร์ลง สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาทองจะขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนโยบายการเงินสหรัฐเองก็หนุนด้วย อย่างทรัมป์ก็พูดชัดว่า ดอกเบี้ยต่ำก็ทำให้ไม่จำเป็นต้องถือดอลลาร์อีก ทั้งยังอยากเห็นดอลลาร์อ่อนค่า มีคนเรียกกันว่า มาอาลาโก แอคคอร์ด ที่ตั้งใจจะลดค่าเงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับสกุลอื่นๆ ทรัมป์ดูจริงจังมาก ทั้งหมดนี้หมายความว่าดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าลงไประดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปี หรือราวๆลดลงอีก สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบัน ซึ่งแปลว่าราคาทองคำจะ double เลยจาก สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ขึ้นไปจนถึงประมาณ เจ็ดพัน ดอลลาร์ พอถึงตอนนั้นก็จะเกิดแรงโมเมนตัมต่อเนื่อง นักลงทุนจะเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าดอลลาร์ไม่ใช่สกุลหลักอีกต่อไป แล้วอะไรจะเป็น คำตอบเดียวคือทองคำ เพราะมันไม่ใช่สกุลเงินของประเทศใดๆ ไม่มีธนาคารกลาง ไม่มีการเมือง ไม่มีคณะกรรมการ ไม่มีวาระซ่อนเร้นใด ๆ นี่แหละที่ทำให้คนหันกลับมาเลือกทองคำ ผมเพิ่งไปเอเชียมาเมื่อสองอาทิตย์ เจอกับนักลงทุนรวยรวยและและ Family Office ตอนกลางคืนคุยกัน มีแต่คนบอกว่าเราอยากได้ทองคำ พวกเขาขายดอลลาร์และเอาเงินไปลงทุนทองกันหมด อย่างที่สิงคโปร์ที่นี่มีทองคำเก็บอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่น ตัน ในคลังแบบฟอร์ตน็อกเลยนะ เพราะคนรวยกับ Family Office ที่นั่นน่ะกำลังเทขายดอลลาร์แล้วเปลี่ยนเป็นทองคำ เพราะเขาเห็นทิศทางว่ามันจะไปทางไหน และรู้ว่าทองคำคือการลงทุนที่ดีมาก กระแสนี้จะยังเดินต่อไปและอย่าลืมว่าทองคำมักจะวิ่งเกินเป้าเสมอ เพราะงั้น หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ หรือแม้แต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันมีเหตุผล ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ